เด้อสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดพระธาตุพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ป้าคนหลายค่ะขนาดเลย ลงไหมลูก ไปซื้อเครื่องเล่นปะ ไปลงมาลูกหล่ะลงมา ไป โอ้ เพื่อ ฟันงามแท้ ไปบังมาลูกไปบังลูกแกไหม ว่า โอ้ บิว เต็มมากเลยเต้นลูก สบายดีพะลงกันลูกสบายดี เอาเต้นแล้ว เราย่านบ่ เห็นบ่เลยพ่อพ่อเลยพ่อเลย พ่อเรื่อยเลยลูก พ่อนเก่งขนาดเลยน้องน้อยเพิ่นเนาะ ไปพ่อมาลูก เดี๋ยวนี้อยากกินน้ำแล้วอยากกินน้ำเออเพิ่นให้แล้ว เอาบ่เย็นเด้อคำแพงเด้อ นี่ล่ะนี่นี่ เอาบ่เย็นจ้ะ จ่ายเงินไปในสิบบาท
เอาสองตุ๊กสิอิ่มหมด
จานหิวสิกินเบิดบ่ล่ะ
โอเคโอเค
เอาลูกหลานนี่แมวเร็ว
พอแล้วเอานี่ลูกเอาเลย
นี่แมวเลยลูก พ่อพ่อลูกคำแพง บ้านมันนี่ไป ผักเท่าแต่แซ่บแท้นี่เนาะ
มามามาพอเปิดให้ไหม อากินน้ำมาลูกอ่ะ
ดอดนี่ดอดเพิ่นนี่ดอด
ยับยับบอกว่า
ขี้ข้านหิว
กินอีกแล้วนะ
กินอีกล่ะกินอีก เอาแล้วบาทนี่เฮ็ดเฮ็ด ป้าไปได้แซ่บแท้ป่าเนี่ย
บ่ยังจะซื้ออะไรป้าเดี๋ยวลูกสิอยาก
ไปลูกไป ชนพะนะลูกชนพะนะฮะ ฮะฮะ บัดเมื่อก่อนลูกให้ยังยางรออยู่บัดข้างสิเมื่อรถก่อนลูกเด้อเฮาขี้ข้านถือเด้อ
ได้ยังนะ
อยากได้อะนะ
ป้าแล้วจะเอาป่ะ
ป้าผู้คน อ้าวเจอ เอฟ ซี แหละ <laughs> ฮะฮะ เออจะถือไว้จะถือไว้ค่ะ ท่านถือได้ลูก ไปไปชื่อไปไปชื่อไปชื่อให้ลูกไป อ้ากระเป๋าฮะ โอ้ เกือบสกอร์ว่ะ เลขเกือบไทยลุงบุญ <laughs> คูณอร่อย อ๋อชุดเด็กหน่อยนะบิ้วงามไทยโลกนี่
เด้งนะเขาบริษัททีมไทยป่ะบริษัททีมลาวป่ะ บริษัทมันเด้ง
สตรอเบอรี่น้องบิวมากเลยเอาบ่ลูก หืม
เอ๊ะเย็นเย็นกับคนหลาย ต้นควัน
อ๋ออยากได้อันนี้ได้เนาะ ป้าอยากได้ของอ๋อไม่ก็ลูกท่านถือว่าเมื่อกันลูก ยังพันได้กลับจะหากะมา <laughs> ท่านหิว <laughs> นานอยู่จะหากะมากินนี่ เจอ เอฟ ซี ก่อนนะ อ๋อ เตจ้าสวัสดีจ้าก็ลูก
จ้าลูกจ้า
จ้า <laughs> ไป
ยังรอไปลูก
ไปพี่ไปพี่ปะ ไปยังลูกนอนบ่ อ่า
นี่คำว่าตัดได้แค่
ป้า ขนมอร่อยบิว รอพอเตียงกันเนอะ ขนมแซ่บๆเป็นของอ้วนๆทั้งนั้นเลย สี่สิบบาท ห้าสิบบาท เกาลัดลิ้นบิว เอาว่าเกาลัด อ๋อสุดนอน น้องบิว ตั้งหัวแล้วตาบอเตียงกันเลย อืม <laughs> เจ็บซี่ล่ะ
บ่
เบิ่งเสือลูก
โดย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 
ในบิวนุกนะบิว เนี่ยนุกไปยังอ๋อ เห็นแล้วป้าพิงเนี่ยมากิน พักแค่นี้เนาะ
ขั้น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 
ไปลูก ป้าบิวในผีกระดูกปี ในผีปุ้ยนะลูก อืมเออนี่เราข่อยอยากอยู่เดี๋ยวมันเมื่อจะซื้อเนาะ
ก่อนได้นะจ๊ะ
เนี่ยนี่มันเนี่ยย่างนี่เฮ้ย อ่ามีแต่แนวแซ่บๆทั้งนั้นเลย ป้าเฮ้ย เฮ้ยมา สุดแล้ว
มาวันนี้ตะเวนตกดินแล้ว
ฮะ ป่าบนรถได้ลูก
ไปไปเกี่ยวเข้าเกี่ยวเข้าลูกเกี่ยวเข้า
เจ้าครับพี่ลูก ป้าพิงโทรอะไร มาผู้ ไปกินไก่ลูกเด้อมันคันปากเด้อ ไปลูก อืม กินได้มันได้ลูกเอาไม่แก้ให้มั้ย ย่านยังลูกย่านยัง พี่ ป้าผีย่านบอกมาพี่ลูกมาพี่มาพี่มาพี่ โดยญาติผีปุยป่ะลูก ผีปุยเทไหนแบบได้เทไหนแบบได้ เฮ้ ไปลูกไปเขาชนนี่มัน ไปต่อไปต่อ ไปชนนะเด้บาทนี่ ซื้อเรากินเมื่อบ่
ครับผม สวัสดีครับ
<laughs> เจฟซีแล้ว เอฟซีเอฟซี คือเสืออันคือชุดน้องมีพี่พิมพ์ผ่าให้ได้ได้นี่ มานี่นะพอดีชาวน้องอยู่ดีเลยเฮ้อเฮ้อโอ้ใหญ่โพดจุจากได้บ่ส่งกระโปรงบ่
หาเบิ่งหาชุดเบิ่งให้ลูกสาวกัน
นี่ลุงลุงอะไรลุงลุงบุญแบบนี้งามเนาะ
นี่บ่
แม่
จะได้เนาะ
ได้ แม่นพิงมักใส่แบบนั้นใส่กับส่งยีดเอาเพิ่นน่ะ
คนห่าวๆเลย
<laughs> แต่ดุงแบบนี้ก็งาม
นี่บ่
แม่
เนาะ แต่บ่มีส่งเนาะ
มุ้ยสุก บิวไอ้บิวไอ้จะเพิ่งไปแล้วลูก
มีไหมพี่ลูกอ่ะ
ฮะ อภรก็ถามว่าจะกลับบ้านเหรอจะได้ย้ายสัมมโนครัวเขาออก
อืม พี่ดาลุง ลุงบุญ ลุง ได้เลยเบิ่งน้องเบิ่ง ใช่ลุงบุญนี่นะนี่ก็คืองามแท้
งามบ่อ๋อสีแดงแทงใจแท้นี่
เนาะ
สวยมาก อันนี้ก็ร้อยเก้าเก้าเอง อันนี้มีกางเกงด้วย มีเสื้อกับกางเกง จ้ะไซส์เดียวกันแหละ เด็กเล็ก
มีหลายแบบเลยลุง นี่นะแบบนี้ก็งาม
งูเนาะ
ใช่ลูก
งูอะไรนี่
โอ้งามงามพี่ได้ได้แบบได้ลูก
งามดีตัวนี้ แต่ว่าสิบ่ใหญ่บ่เนาะ
บ่ใหญ่เราวาสนาตัวใหญ่อยู่แล้วใหญ่ ใหญ่แค่ก็น้อยเร็วเว้ย
เบอร์เอสอะเด็กเล็กได้เลยนะ ได้เลยเด็ก
เจ็ดเดือนนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ได้บ่
นี่ งามเลย
งามอยู่เนาะเพิ่นว่าย่านเพิ่นว่าย่านน้องพิงแซ่บ่ได้เพิ่นน่ะ
ได้ ได้ นั่นนี่ ยืดได้ดู
แม่นบ่
โอ้นี่เพิ่นเลือกเลยพุ่นน่ะทางนี้อ่า
เออเลือกเลย
เจ๊ เจ๊
น้องพิงได้ตัวนึง น้องพิงได้ตัวนึง
ยังลูกจะมักบ่น่ะ ฮะ บ่มักเอาหอยไว้ลูก แบบนี้มันบ่งามมันบ่ใหญ่ ฮะ ตายบางเน่บ่เตียง
ฮะ
บางเน่ลูกจะเลือกเองเลยพุ่นน่ะ
ไอ้ไงเจ้าลูกนะ
<laughs>
ผมเบิ่งเจ้าของแฮ่น่ะ
เอาก็ฮู้อยู่ว่าเราตัวใหญ่เนาะเราก็ได้
เตี้ยบางป้องนึงกะ
เบิ่งหาแพทย์เบิ่งดูแพทย์แพทย์เบิ่งแพทย์เบิ่งก่อนเลือกเองเลย
เบิ่งให้ใช้ได้บ่ลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ๋อ โธ่
ส่งกับเสือบ่
เบิ่งได้บ่ลูก โอ้จะได้นี่บ่ ตัวใหญ่แล้วนี่ มันใหญ่แล้วก็จะใช้ได้บ่ลูก
เชื่อแล้ว
<laughs>
ใช้น้อยบ่มีบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
กระโปรงแล้วว่าใหญ่พอได้ลุงเอ้ย
น้องพิงใช่บ่คือ
นี่แหละกระโปรงลายใครก็ไปจักนี่
บ่บ่
ทางนี้ได้ยังบ่ได้มีได้น้องบิวตัวนี้
บ่บ่มีเอาบ่ลูก
เอาบ่ลูกตัวนี้งามมึงเอาเนาะลูกเนาะ งามแท้นี่
เมียบ่ได้ฝากฝากแต่ลูก
เบิ่ง เบิ่งดูหาเบิ่งเบิ่งส่งมาดูเบิ่งกางเกงแน่น้อยบ่ใหญ่
บ่ เบิ่งเบิ่งฮะ
แบบนี้ป่ะ
โอ้งามพอดีนี่นะพอดี
งามเลยนี่บิวเอ้ย
พอดีเลยนี่นะ
ชุดมาปนนี่ก็มีได้บิว
งามงาม
ชุดมาปนนี่บ่ คัก
ตัวนี้แหละชุดจักบาทครับนี่ครับ
เอองามได้เหรอลูก
เนาะ
ตีบเลย
ตีบเนาะ
ว่าวสี่ร้อยครับ
ใช่ป่ะ
ฮะ
ใช้ตีบไว้
ว่าวว่าวสี่ร้อยกันแล้ว
ลดให้สามร้อยห้าสิบ
เออ
แต่ว่าคักอยู่ได้เนี่ย
ขอบคุณครับผม
<laughs> คักเลย
นี่นี่ใช้ได้อยู่บ่ครับ
สองสิ้นบ่
อันนี้เหรอ อันนี้
เออ
อันนี้เอาเบอร์นี้ดีกว่า
อืม
เพราะว่าเขาจำมั่ม
เออ
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวมัน
เท่าไหร่นี่
อันนี้เดี๋ยวมันรัดไปสองเก้าเก้าจ้า
สองร้อยเก้าเก้า
อันนี้เบอร์ใหญ่กว่าบ่ครับ
จ้าอันนี้
เบิ่งดูส่งมันคือสิใหญ่แท้
ส่งส่งที่ใหญ่แท้
นี่ใหญ่นี่ใหญ่เพราะว่า เผื่อแพมเพิร์ส เนี่ยเดี๋ยวดูให้ไม่ได้ใหญ่ได้หนิไหมเผื่อแพมเพิร์สให้เพื่อนหน่อย นี่เพราะว่าเพื่อนตันนั่นเดี๋ยวมันรัดไปหรือถ้าชอบพอดีตัวก็เอา S ก็ได้ ถ้าชอบเผื่อแบบใส่สบายสบายไม่อึดอัดก็เอา S
เรือมาพุ่นนี่บ่ลูก
ฮะ
อ๋อเอา
เออตัวนี้
เอาตัวตัวนั้นดีกว่าส่งส่งส่งสี
ได้ได้ได้ ได้
หรือว่าตัวนั้นบ่บ่ อ๋อ
เรื่องเรื่องอันนี้มาพุ่นนี่เลยค่ะ
อันนี้บ่
คืองามแท้ เสียงก็แหบ <laughs> เสียงแหบเลย ยามฮ้อนต้องเอาแบบสบายสบาย
ตัวนี้น่าใส่ลำบาก
ใส่สองมันสอง
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณค่ะจ้า
เคเบด้วย
อุ้ย อันนี้ เอ็กซ์ แอล
จ้ะ อันนั้นก็มีไซส์นะ มีครบไซส์เลย
อืม ป้ามานี่ลูก เลือกเองเลย เท่ขนาดเจ้า จักเลือกจัก <laughs> อยากได้เลย <laughs> ไอ้ อู้น้องเอ็มนี่นี่
พอแล้วลูกพอแล้วผู้ชายนี่ผู้ชาย
ไปลูกเชื่อน้องเอ็มมานี่ ไปลูก ขอกุด ก็ เราจะยันใช้ขอกุด สมผู้ชายเลยเนี่ย ว้าหอนไทยหอนว่า เนาะ ป้าสีนะสีนั่นเนาะสีน้ำตาลข้างหน้านี่ ใส่ได้ปะ มันค่อย ไม่ได้เนาะ บ้านวันนี้ ไปวันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวเพิ่นก็ขอจบคลิปไปก่อนเด้อมันยาวยืด พอสมควรแล้วเนาะพอกันคลิปหน้าเด้อขอบบุญกับพูด เอฟ ซี วัชกุทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชม ให้ลูก โอ้โอ้ คือบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาเที่ยวงานพระธาตุ อ่า ธาตุพนมเนาะพี่น้องเอ้ยโดย ไปแล้วสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุขคนเนาะ
สิบห้าปี
สบายดีเด้อ
สบายดี
ป้าใช่ดุงนะถิ่นบุ้งบ่
พูนจะรักสิบ
เออบิวบิวบิว
ลุงน่าจะถิ่มจ้ะ
สบายดีกันเด้อ ดี